ช้าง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  น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกยาวยาวเรียกว่างวง มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา
ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าเรามาช่วยกันปลุกสำนึกให้รักช้างไทยการช่วยเหลือช้างหนีน้ำท่วม ความพยายามที่สูญเปล่าในช่วงฤดูฝนที่ผ่านมาหลายพื้นที่ในประเทศไทยประสบปัญหาน้ำท่วมอย่างหนักโดยเฉพาะในเขตที่มีป่าไม้และธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของช้างป่าการเผชิญกับน้ำท่วมในครั้งนี้ทำให้เกิดความพยายามในการช่วยเหลือช้างที่ติดอยู่ในพื้นที่น้ำท่วมช้างเป็นสัตว์ที่มีขนาดใหญ่และมักจะไม่สามารถหลบหนีน้ำได้ทันทีเมื่อเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวความพยายามในการช่วยเหลือช้างเหล่านี้เริ่มต้นขึ้นเมื่อเจ้าหน้าที่และกลุ่มอนุรักษ์ได้เข้ามาให้การช่วยเหลือทีมงานได้ทำการสำรวจพื้นที่น้ำท่วมและประเมินสถานการณ์เพื่อระบุช้างที่ติดอยู่ในพื้นที่อันตรายในขณะที่มีการช่วยเหลือช้างหลายเชือกให้หนีออกจากน้ำได้อย่างปลอดภัยแต่ก็มีช้างสองเชือกที่ไม่สามารถหลบหนีได้ทันเวลาโดยพบว่าช้างเหล่านี้ตกอยู่ในสถานการณ์ที่อันตรายและขาดแคลนอาหารและน้ำ ในที่สุดช้างทั้งสองเชือกก็ไม่สามารถรอดชีวิตจากน้ำท่วมได้ เหตุการณ์นี้เป็นการเตือนใจให้เห็นถึงความสำคัญของการอนุรักษ์ธรรมชาติและการเตรียมความพร้อมเมื่อเกิดภัยพิบัติโดยเฉพาะสำหรับสัตว์ป่าที่ไม่สามารถปรับตัวได้ทันต่อสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วการช่วยยอเหลือช้างในครั้งนี้ไม่เพียงแต่สร้างความตระหนักรู้ถึงความเสี่ยงที่สัตว์ป่าเผชิญแต่ยังสะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของคนในการช่วยเหลือสัตว์เหล่านี้ในช่วงวิกฤตแม้ว่าจะมีความเสียใจต่อการสูญเสียช้างสองเชือกแต่การทำงานร่วมกันของเจ้าหน้าที่และอาสาสมัครในครั้งนี้ได้แสดงให้เห็นถึงพลังของมนุษย์ในการช่วยยอเหลือและปกป้องสิ่งมีชีวิตในธรรมชาติซึ่งยังคงต้องพัฒนากลยุทธ์และแนวทางในการช่วยเหลือสัตว์ป่าให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นในอนาคตเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ซ้ำรอยอีกครั้งข่าวสื่อออนไลน์เว็บไซต์ปลายด้ามขวานชายแดนใต้รายงาน